สหรัฐต้องการให้รัสเซียหยุดยิงจริงๆยุติการทำลายบ้านเมืองยุติการทำร้ายประชาชนชาวยูเครนและอาจจะกดดันด้วยเรื่องการคว่ำบาตรมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้ปูตินก็มาต่อรองอยู่ ทั้งสองประเทศคุยผ่านสหรัฐนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าสหรัฐกดดันทั้งสองฝ่ายตอนนี้หันกลับมากดดันรัสเซียมากขึ้นถ้ารัสเซียตอบรับการกดดันเราอาจจะเห็นการหยุดยิงนานขึ้นครับ
จริงๆแผนสันติภาพหลายข้อที่มีการนำเสนอผ่านสื่อก็ค่อนข้างจะทำให้รัสเซียได้เปรียบพอสมควร
ผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าไม่ง่ายแต่ว่าเอาใจรัสเซียดึงรัสเซียมาเป็นพวกมาเป็นเพื่อนก่อนในช่วงแรกพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในจุดยืนของเขาให้เขามีความรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกันแล้วหันกลับมาตลบหลังเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่
ท่าทีของคุณทรัมป์กับโลกเนี่ยเขาจะยังดุเหมือนกับช่วง100วันแรกไหมหรือว่าเขาจะเปลี่ยนไปในช่วงหลังจากนี้เหลืออีก3ปี9เดือนค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องของทางภูมิรัฐศาสตร์ล่ะคะอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นสงครามรัสเซีย-ยูเครนยุตินะคะอย่างที่คุณทรัมป์เขาได้ประกาศไว้จะเป็น 24 ชั่วโมงหรือว่าจะระยะเวลาภายใน 1 วัน100 วันเองก็ตามนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่ามีสัญญาณที่ดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะคุณทรัมป์เริ่มคุยกับคุณเซเลนสกี้ได้ในฉากประวัติศาสตร์อย่างสวยงามนะคะคุณปูตินก็ดูยึด พื้นที่ที่ยูเครนเคยยึดเอาไว้ได้แล้วนะคะเอาแผ่นดินคืนมาได้ 100% นะคะดูเหมือนว่า ถ้าเจรจาตอนนี้ก็อาจจะมีแต่ได้กับได้นะคะมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่จะเห็นการยุติสงครามเร็วๆนี้สิ่งที่คุณทรัมป์พยายามผลักดันมันอาจจะสำเร็จ
ครับ เราพูดอย่างนี้มา หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าพอประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาความเป็นไปได้ก็สูงขึ้นเยอะ นะครับ ถึงแต่ว่าสูงขึ้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเข้าสู่ ช่วงที่ อาจจะหัวเรียวหัวต่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับรัสเซียจะประกาศหยุดยิงตามลำพัง นะครับตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมถึงวันที่10นะครับเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะต่อนาซีเยอรมัน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับทางยูเครนก็สำทับว่าควรจะหยุดยิงตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอวันที่8แล้วก็หยุดยิงถาวรไปเลยอย่างที่สหรัฐต้องการหรือว่าหยุดยิงนะครับอย่างน้อยๆก็ และเวลาก็ประมาณเดือนถึง3เดือนที่ยูเครนก็พยายามทำแต่ระหว่างนี้อะไรเกิดขึ้นนะคุณกีตาร์ครับต่างฝ่ายต่างก็ไม่ หยุดยิงละเมิดข้อตกลงแล้วก็รบกันด้วยโดรนกับขีปนาวุธยิงกันไปยิงกันมาตลอดเวลา นะครับแต่ว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยพบกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ บรรยากาศดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ก็หันมาเข้าข้าง นะครับยูเครนมากพอสมควรยกเว้นเรื่องไครเมียยกเว้นเรื่องดินแดนที่โดนยึดไปแล้วทางสหรัฐมองว่ามันคงกลับไปคืนให้รัสเซียไม่ได้แล้ว อันนั้นก็มีความชัดเจนที่คงเส้นคงวานะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางสหรัฐต้องการให้รัสเซียหยุดยิงจริงๆ นะครับแล้วก็ยุติการทำลายบ้านเมืองยุติการทำร้ายประชาชนชาวยูเครนนะครับอันนี้เป็นการเรียกร้องโดยตรงของประธานาธิบดีทรัมป์และอาจจะกดดัน ด้วยเรื่องการคว่ำบาตรมากขึ้น นะครับซึ่งเรื่องนี้ปูตินเอาก็มาต่อรองอยู่โดยเฉพาะ การคว่ำบาตร สินค้าที่สามารถเอาไปใช้ในการทหารได้เขาเรียกว่า dual use สินค้า หรืออะไหล่เครื่องบินที่เอาไปใช้กับเครื่องบินรบได้นะครับแล้วก็บริษัทต่างๆบริษัทขนส่งบริษัทการบินต่างๆที่ว่ากันว่าขนสินค้าแต่จริงๆคือขนทหารไปรบอย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดเหล่านี้รัสเซียกำลังต่อรองว่าจะให้เขาหยุดยิงจริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องยุติการคว่ำบาตรเหล่านี้อยู่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะคุยกันเรื่องนี้ทั้งสองประเทศคุยผ่านสหรัฐนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าสหรัฐกดดันทั้งสองฝ่ายตอนนี้หันกลับมากดดันรัสเซียมากขึ้นถ้ารัสเซีย
ค่ะ
ตอบรับการกดดันเราอาจจะเห็นการหยุดยิงนานขึ้นครับ
ค่ะแต่ว่าคือบางสื่อก็มองว่าทรัมป์เอาอาจจะเริ่มรู้นะคะว่ากดดันรัสเซียดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะก่อนหน้านี้ก็โจมตีอย่างหนักเลยนะคะแล้วก็จริงๆแผนสันติภาพหลายข้อที่มีการนำเสนอผ่านสื่อก็ค่อนข้างจะทำให้รัสเซียได้เปรียบพอสมควรแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะดึงฝั่งรัสเซียเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาจริงๆจังๆได้ค่ะอาจารย์
ครับครับคือ ไม่ง่ายผมคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าไม่ง่ายแต่ว่าก็ เอาใจรัสเซียดึงรัสเซียมาเป็นพวกมาเป็นเพื่อนก่อนในช่วงแรกก็เป็นศิลปะของการเจรจาครับก็คือ พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในจุดยืนของเขาให้เขามีความรู้สึกนะครับ ร่วมกันว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกันแล้วหันกลับมาตลบหลังเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ทำทุกวันนี้นะครับและขณะเดียวกันก็ไป เตรียมนะครับที่จะเซ็นแล้วนะครับข้อตกลงพัฒนาแร่หายากเห็นว่าเสร็จหมดแล้วเซ็นได้เลยสัปดาห์หน้านะครับไม่ทราบจะเซ็นจริงๆเมื่อไหร่แล้วก็คุณกีตาร์กับผมกับแฟนเพจก็พยายามที่จะนั่งดูซิว่ารายละเอียดเป็นยังไงยังไม่ออกมาแต่ว่าเห็นว่าเสร็จหมดแล้วอันนี้ก็ทำให้รัสเซียมองเหมือนกันว่าอเมริกันจะกลับไปร่วมมือ
ค่ะ
ปกป้องแล้วก็ลงทุนในแร่เหล่านี้ก็ต้องเอาทหารมาเอากำลังมาเดี๋ยวดีไม่ดีก็ต้องเผชิญหน้ากับสหรัฐอีกนะครับเรื่องนี้ก็เดินอยู่นะครับถ้าเซ็นข้อตกลงได้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้านักลงทุนอเมริกันไปในพื้นที่ของยูเครนรัสเซียก็จะรบลำบากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นแรงกดดัน ทางอเมริกันก็มองว่ามีแต่ได้กับได้ หนึ่งก็คือได้แร่ธาตุ
ค่ะ
สองก็คือได้กดดันรัสเซียทางอ้อมนะครับให้หาทางยุตินะครับสงคราม ซับซ้อนนะซับซ้อนแล้วมีหลายกระดานเดินไป รวมทั้งอย่างเช่นกระดานที่กรีนแลนด์นี่ก็กดดันรัสเซียโดยตรงเพราะตรงนั้นเป็นที่ตั้งทางการทหารชั่วคราวที่เช่าฐานทัพเอาไว้เฝ้า ระวังหรือสอดแนมรัสเซียอยู่แล้วถ้าขยายใหญ่ขึ้นรัสเซียก็ถูกกดดันมากขึ้น นะครับระหว่างนี้รัสเซียก็พยายามเข้าไปสถาปนาความเข้มแข็งในเบลารุสแล้วก็ในพื้นที่ที่ยึดครองไปแล้วอย่างที่เราทราบกัน นะครับแต่ว่าสรุปก็คือว่า ก็ยังเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ เพราะว่ารัสเซียเพราะว่าสหรัฐกดดันทั้งสองฝ่ายทั้งยูเครนทั้งรัสเซียไปพร้อมกันและนี่ก็เป็นวิธีการเจรจาแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์คืออย่างที่อาจารย์ระบุนะคะว่าคุณทรัมป์เนี่ยก็จะมีแรงกดดันทางด้านการเมืองเข้ามาบีบระดับหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการเลือกตั้งกลางเทอมนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นคะแนนนิยมมันก็จะสะท้อนไปถึง โอกาสในการที่จะชนะการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เขาก็มีนายทุนที่เป็นนายทุนสนับสนุนอยู่นะคะด้วยความที่ระบบเป็นประชาธิปไตยนะคะมันจะทำให้เกิด policy U-turn ในบางอย่างหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจารย์ประเมินว่าท่าทีของคุณทรัมป์กับโลกเนี่ย เขาจะยังดุเหมือนกับช่วง100 วันแรกไหมหรือว่าเขาจะเปลี่ยนไปในช่วงหลังจากนี้เหลืออีก3 ปี 9 เดือนค่ะอาจารย์
ถ้าคุณกีตาร์แล้วก็ ท่านผู้ติดตามเพจนี้เชื่อ ที่ทาบีทรัมป์ได้พูดในโอกาส ครบรอบ100 วันแล้วก็หาเสียงไปด้วยว่าเรายังไม่เห็นอะไรที่มัน นะครับเต็มที่เลยอันนี้แค่เริ่มต้นยังมาอีกเยอะนะครับก็อันนี้ก็คงจะต้องรอดูต่อไปและอาจจะมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มาหลายทางนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เปลี่ยน CPU แล้ว เปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วนะครับกลับมาใหม่แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็ดูอายุมากลงนะครับดูชราลงตั้งเยอะนะครับดูสังขารอาจจะไม่อำนวยมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ดูเหน็ดเหนื่อยพอสมควรก็ต้องสู้กับทั่วโลกนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่า ยังมีพลัง นะครับที่จะเดินหน้า นะครับได้อยู่นะครับอันนี้ก็คงต้องติดตามไปครับประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่อเมริกันทำทุกวันนี้ก็เพื่อทำให้อเมริกันเข้มแข็ง แล้วก็กลับมาเป็นที่หนึ่งเขาคงไม่มีทางเลือกมากครับ
หมายความว่าเขาจะยังคงดุกับโลกยังคงแข็งกร้าวแบบนี้ต่อไปเหรอคะอาจารย์หรือมันจะมากขึ้น
นักเจรจาเขาไม่แข็งกร้าวตลอดเวลานะครับเขาก็หันไปจับมือหันไป นะครับผ่อน นะครับแรงนะครับแต่ในภาพรวมใช่ครับเขาต้องการยกระดับ นะครับการเจรจา ในขณะที่เขามีอำนาจเข้มแข็งอยู่ นะครับแล้วก็จริงๆต้องพูดภาษา นักประชาธิปไตยนิดหน่อยว่ามันเป็นความสวยงาม ของระบอบอเมริกัน นะครับ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับรัสเซียเพราะว่าแรงกดดันตรงนั้นของประชาชนก็ทำให้เขาต้องปรับนโยบายต่างๆอย่าง รวดเร็วนะครับแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าเป็นแรงกดดันอะไรสำหรับคนที่เติบโตมาในระบบแบบนี้ต้องฟังเสียงประชาชนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะครับแล้วถ้าประชาชนเปลี่ยนใจเขาก็ต้องเปลี่ยนตามด้วย ในขณะเดียวกันของรัสเซียของจีนเนี่ย การฟังเสียงประชาชนก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นบางครั้งความผิดพลาดต่างๆก็เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าแต่ว่าจีนยังไม่ค่อยผิดพลาดนะครับอันนั้นก็เป็นความเก่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งมีสมาชิก 70-80 ล้านคนและคัดเลือกกันมาตั้งแต่ต้น นะครับเพื่อปกครองคนเป็นพันล้านอันนั้นก็อีกระบบหนึ่งที่แตกต่างนะครับแต่ว่าของอเมริกันผมคิดว่าเขาจะปรับตามแรง นะครับสนับสนุนไปเรื่อยๆแล้วก็เขาก็เงี่ยหูฟังอยู่ตลอดนะครับว่าแรงเหล่านี้เป็นยังไงแล้วเขามีวิธีการมีศิลปะในการนำ
ค่ะ
ความคิดเห็นเหล่านี้ด้วยรูปแบบใหม่ๆนะครับอันนี้แล้วก็มีวิธีการที่เบี่ยงเบนความสนใจ ของคนอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็ทำให้ น่าสนใจมากครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะแสดงว่าคือสงครามยุทธศาสตร์เพื่อที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของอเมริกานะคะกับมหาอำนาจโลกอย่างจีนอย่างรัสเซียแล้วก็กับ ทุกประเทศทั่วโลกมันจะยังไม่จบใช่ไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆมันเพิ่งเริ่มบริบทใหม่และคงจะไม่เหมือนเดิม นะครับข้อแรกคืออเมริกันคง เปลี่ยนจากเดิมก็คือคงไม่พึ่งพันธมิตรทั้งหมดนะครับคงจะเลือกบางส่วน นะครับแล้วก็พันธมิตรของอเมริกันก็อาจจะเลือก เดินโดยอิสระมากขึ้น นะครับแล้วก็การทะยานของจีนก็อาจจะช้าลงของอินเดียก็อาจจะเร็วขึ้นรวมทั้งบราซิล นะครับระบบก็อาจจะหลากหลายขึ้นทำให้เราต้องปรับตัวมากขึ้นนะครับอันนี้อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้ระบบหลากหลายขั้วอำนาจเนี่ยอาจจะ กลับมาจริงจังและมีอันตรายอยู่สูงแต่ถ้าอเมริกันกลับมาได้เร็วนะครับเข้มแข็งก็จะเป็นมหาอำนาจเดี่ยวที่เข้มแข็งอีกแต่ว่ายุคนั้นน่าจะผ่านไปแล้วพอสมควรแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะเอายุคทอง Golden Age กลับมาอย่างที่เขาพูดไว้ได้หรือไม่
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ